นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่ โอ้ย โอ้โหดูไซส์อย่างนี้ มีไหม อุ้ยนู่นนู่นหลายตัวอุ้ยดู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  โอ้ยกบใหญ่กบใหญ่ มาครับคืนนี้ออกมาหากินกัน <laughs> เอาเดี๋ยวไปแล้วพี่โรดจับแล้ว ดูครับอะไรอ่ะ ปูนาใช่ไหม
ปรูครับปรู
โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยครับดู ดูไกลๆ นี่ครับโอ้โห โคตรใหญ่เลยเนี่ย อ่ะตัวแรกนะเก็บไปก่อน <laughs> ออกมาหากินริมถนนกันเองนะครับคืนนี้แต่ว่าอุปกรณ์จัดเต็ม มีทั้งสวิงทั้งแหลนทั้งแหครับคืนนี้ ไปด้วยกัน <laughs> ก็ ในพานไปไหนแล้ววะนนอยู่ฝั่งนู้นก็มีครับ วันนี้มากันหลายคนฮะก็สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ อย่างเป็นทางการเลยแล้วกันนะครับ <laughs> มาเปิดคลิปจับปูนากันซะก่อนตัวหนึ่งแล้วก็ นี่ คืนนี้นี่จัดเต็มใช่ไหมนายพาน
จัดเต็ม
สวิงแหลนแหมีหมดเนาะ ขอให้เจอเถอะ <laughs> อ่ะไปครับในช่างแอลมาด้วยคืนนี้ คืนนั้นนี่เจอปลาช่อนแล้วเอากันไม่ได้ฮะ <laughs> คืนนี้มากันเต็ม เลาะไปตามริมถนนนะคูน้ำระหว่างทางเนี่ยครับ ในพานลงแหแล้วครับ นี่
ตูมตาม
แบบนี้นี่เป็นการหว่านสุ่มนะครับน้ำขุ่นๆเดี๋ยวดูว่ามีตัวไหม
ทำไมมันดีดตูมตามเลยอ่ะ
<laughs>
เนี่ยคลิปจ้ะ
สาวดูซะก่อนครับถ้ามีกระแทกดึงก็ค่อยเดี๋ยวค่อยงมกัน มีกระตุกไหมนายพาน
มีโดนแต่ตัวเล็กๆอ่ะ
เหรอ
อ้าว หายแล้วมั้ง
ถ้ากระตุกใหญ่ๆเดี๋ยวเราจะงมกันใช่ไหม
เดี๋ยว ให้คอยกระตุกใหญ่ก่อน แล้วมา ไม้กันแล้ว ปลาข่าไอ้ปลาทราย ตัวใหญ่ๆอ่ะ
ปลาอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่ เอ้า มีตัวมีตัว มา ขึ้นมาแล้วนี่ เฮ้ย โอ้ย
หลายตัว
หลายตัว ปูนายังมีครับ
แถมปูมาด้วย
ปลาหมอเทศเนาะ นี่ <laughs> ปูใหญ่ยังถือข้ามมืออยู่นะ นี่แล้วตอนนี้ พานมิตรจัดมาครับเอาหมดเลย หากับข้าวกินครับคืนนี้ นี่
เอ้า
เอา
ทำไง เดี๋ยวก็วิ่งลงนาให้
เอา <laughs>
โทษทางนะทางนี้ไง มันไม่มีแหขาดหรือมันยังไง
แม่เอาวันนี้สมาชิก ช่างณเดชน์นะครับพานมิตรแม็กแล้วก็ พี่โรดแล้วก็ในช่างแอลนะ <laughs> 5 คนครับ ครั้งที่แล้วเดือดปลาช่อนตัวใหญ่เอาไม่ได้ใช่ไหมนายพาน ครั้งนี้เลยยกพวกมาถล่มเลยใช่ไหม แต่จะเจอหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> หากับข้าวครับบ้านอยู่ติดๆกันก็พากันมาหากิน เป็นวิถีกลางคืนนะแบบนี้
ตกใจ
แล้ว หมายคือหากินริมถนนเหมือนเดิมนะนายพานนะ ช่วงนี้น้ำลดเหลือน้อยแล้วครับก็จะไม่ได้ปักเบ็ดกันละ จะเป็นการทอดแหซะส่วนใหญ่ นี่ปากเดียวปากแรกนี่ก็โดน เท่าไหร่อ่ะเผลอๆเกือบ10 ตัวนู่นน่ะ
อันนี้มันหอยโข่งเลย
เชอรี่ ไข่มันแดงอ่ะคงเป็นเชอรี่เอง นี่พี่โรจน์ยังได้ปูนาอีกตัว
แล้วหอยขมมันเป็นหน้าตายังไงวะ
หอยขมก็ตุดแหลมไง
อ๋อ
ตูดมันแหลมมันอะไร
เออ อ่ะในพานไหนโชว์หน่อยดิ ปากแรกก็โดนเลยครับนี่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเรื่อยๆครับ
มีน้ำ
มีไหม
เฮ้ย
อุ้ยนู่นนู่นหลายตัว
กบด้วยกบด้วย
อุ้ยดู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  อุ้ยกบใหญ่กบใหญ่อุ้ยปลานิลก็ใหญ่
ดู
เอา ฟุกเลยฟุกเลย โอ้โหกบตัวใหญ่มากจับกบไปก่อน <laughs> เอา
จับมันเลยไง
โอ้โห
ตัวเดียวปะเนี่ย
กบนากับปลานิลใหญ่ครับ
เฮ้ยมาไงวะ
มายังไง
เมื่อกี้เห็นนั่งอยู่นู่นเข้าตรงนี้
<laughs> โอ้แม็กโดนของดีครับ นี่
มาดูนี่มาดูนี่
กบกับปลานิลใหญ่
ไปขึ้นบนนี่
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว ทีแรกทำท่าเหมือนจะเงียบๆแล้วแม็กนะ
ได้เลยเว้ย
<laughs> หมายกบหมายกบไปก่อนเลยนะ <laughs> โอ้
ไปได้ ใช้ได้ทั้ง
ตัวใหญ่ครับกบเนี่ย
หล่น
แหม
ตุบซะ
เอาไม่ดี และที่สำคัญนี่
หลบก่อนหลบก่อน
แม็กยังได้ปลานิลอีกตัว ปลานิลก็ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ริมถนนนี่ถือว่าใหญ่แล้วนะไซส์นี้นี่
ไม่น่ามีอ่ะ
ไม่น่าหลงมาได้ ตอนแรกเกือบจะไม่ได้ถ่ายแล้วครับเพราะแม็กบอกว่าเงียบๆ <laughs> ลองจับ
วิ่งไปแล้ว
คลิปดูหน่อยแล้วลองสาวขึ้นมาโอ้โหดิ้นน้ำบานเลยครับ นี่อีกหนึ่งเอาพี่โรดได้อะไรมา
ปูนาอีกสอง
ปูอีกนะ <laughs> เอาวันนี้ยำรวมกันครับ <laughs> ไปต่อครับไปต่อ
เอารวมมาเลย มิกเลย โอ้โหมันระบบมิกดีไซน์นี่หว่าเนี่ย
<laughs> สวยงามครับ <laughs> น่าจะมีปลานอนอุ้ยมีโดดตรงนู้น ดูนะครับ โอ้ยมาแล้วนะ
ลูกปลาพวก
ตัวมันเล็กออก
รวบแถมาแล้วนะครับ นอน ปุ๊บ <laughs> ปลาอะไรโอ้ยอันนี้ปลาสลิดป่ะเนาะ
สลิดก็ดีอ่ะ
สลิด
ลูกมันนะ
ตัวไม่โต
ใช่ป่ะ
ใช่ ปลาสลิดตัวย่อมๆครับ แล้วก็มีตัวนี้ตวงเนี่ยปลาแล้วหมอนาน่ะ ตัวโตเลย
อ้อมสองฝั่งเนี้ย
ไปฝั่งเดียวกันเลย
ไล่หัวไล่หาง นั่นน่ะ
ลงไปด้วยกัน
ไม่ลงไปคนเดียวใช่ไหม
ดูครับ นี่
โอ้โหขึ้น
โอ้โหดูไซส์อย่างนี้ เอาหมอไทยนะดูอ้วนมากๆเลยครับ นี่ตัว เปลี่ยนถุงใหม่นะ เดี๋ยวกบจะหลุดใช่ไหม <laughs> ไปกันต่อครับ แม็กลงตรงนี้ได้อีกหนึ่งตัวนะ ปลาช่อนเหยื่อชะโดเหยื่อชะโด ไป นี่ <laughs> เก็บไปทำเหยื่อครับ แม็กตะโกนเรียกนะครับโดนอะไรกะ น้ำตื้นๆนะ <laughs> ทอดแหขึ้นป่าเลยนะเนี่ย ได้อะไรครับ เอา แม็กมาโดนกบอีกหนึ่งตัวโอ้โหตัวใหญ่เหมือนกันเนี่ย กบริมถนนครับดู เอาอีกหนึ่งตัว นี่ครับโอ้ แทบไม่มีน้ำนะ <laughs> แต่เห็นกบอุบอยู่ครับทอดใส่เลยนี่
เอาอีกมากเลยเหรอ
รวบมันนะ นี่ ปลา อะไรอ่ะโอ้
ตัวเดิมเปล่า
ปลาช่อนครับ แหมได้แล้วนี่ จากที่วันนั้นหลุดไปตวงครับมาแก้แค้นคืนนะนายพาน มีกี่ตัว
จุดเดียวนี่แหละ
เดียวเหรอ โอ้ สวยครับ
จับได้ไหมลอยปิ้วออกไปหน่อย
<laughs> มาแล้วนะ เอา นี่คืนนี้เจอแห เสร็จเราใช่ไหม <laughs> วันนั้นน้ำเท่าตะตุ่มได้แต่มองมันว่ายน้ำหนีไปเนาะ
อืม
ดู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 ไหนเด้อ นี่อะครับ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ปลาขาวหรือปลาตาย
ไหนอะ
หนังตัวก็นะ ทำไมไม่มีอ่ะ
แล้วนี่อะไรอ่ะ ว่าตะกิดเนี่ย ไหน ของดีป่ะ
ไหนวะ
นั่นนะ
อะไรอ่ะ
ปันนะ
นั่งไงนั่งไง ปลาอะไรปลาช่อนโอ้ มา บวกอีกหนึ่ง ไปต่อครับ โอ้ย นู่นโดนปลาดุกตวงครับ
ออกนอกแหไปไหนแล้วมั้ง
<laughs> ปากนี้ ได้คนละตัวสองตัวนะ <laughs> แม็กได้ปลาเลย ปลามาเทศอะ
ประเทศนิดนึง
ตัวเล็กนี่แดงๆนี่น่าจะหมอเทศแหละครับ แล้วก็ในพานได้ปลาอะไรมาอีกตัวเนี่ย ปลาดุก โอ้ ก็ได้เพิ่มมาอีก 2-3 ตัวนะครับ
ไม่ก็มีอีกตัวหลง
นู่น
มันยังเข้ามาอีกเลย ออกไปแล้ว
<laughs> เอา ริมถนนเอาเรื่องครับคืนนี้ <laughs> บุกมาทวงแค้นใช่ไหมนายพาน <laughs> นี่ปลาดุกครับ
ใจเย็นอย่าเพิ่งกินนะ
<laughs> เราได้ 2-3 ตัวแล้วมั้งปลาดุกเนี่ยเนาะ ไซส์ก็ประมาณเนี้ยครับ อ๋อ ไม่ดีเหรอ
ไม้ทั้งนั้น
ตื้นเหรอ
ว่าไม่เห็นไม้เลยโอ้ยขยับจะถ่าย
ถอยหลังนะ <laughs> แหมอุตส่าห์จับช็อตนึกว่าจะหุ้มแล้วเนี่ย มีไม้นะครับเปลี่ยนไม่เอา ก็เก็บแหล้างแหกันแล้วครับ ก็จะใกล้จะกลับบ้านกันแล้ว <laughs> น่าจะพอแล้วครับสำหรับคืนนี้ เราวนมาจากที่บ้านนะออกมาเลาะมาริมถนนเรื่อยๆแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาครับ ก็น่าจะพอได้กับข้าวอยู่ เก็บแหสางแหเดี๋ยว กลับไปสรุปปลากันที่บ้านครับ ได้อะไรบ้างในพาน จะบอกว่านี่คือปลาข้างถนนใช่ไหม
นี่
ดู มือใหญ่ๆครับนี่สารพัดปลาเลย ปลาช่อนใหญ่ที่ว่าแก้แค้นได้มาตัวเนาะในพานเนาะ แล้วก็มีปลาดุกอีกเท่าไหร่อ่ะ3ตัวน่ะ ที่เหลือก็จะเป็นพวกปลานิลปลาหมอเทศนะครับแล้วก็ปลาขาวปลาสลิดอะไรพวกนี้เนาะ ก็เนี่ยครับ หนึ่งคลิปของเราถือว่าได้ ไม่น้อยแหละเนาะ <laughs> พอเอาอุปกรณ์ไปครบๆเนี่ยมันก็จะหมานกันหน่อยนะนายพาน แล้วก็ตัวนี้เป็น ปูนาครับ ดูปูนา ทางตราดเนี่ยโอ้โหแต่ละตัว แม่เป้งฮะ <laughs> แล้วก็ยังนี่คืนนี้พระเอกให้เจ้านี่แล้วกันครับ ฝีมือแม็กนี่2ตัวใหญ่ๆเลย กบนะโอ้2ตัวนี่น่าจะเกือบครึ่งโลไปอะครับ อ่ะก็ทั้งหมดของคลิปนี้นะครับได้เท่านี้ เดี๋ยวผมจะเอา วัตถุดิบพวกนี้เนี่ยไปทำเมนูอะไรก็เดี๋ยว ตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเรานะครับคืนนี้แยกย้ายกันพักผ่อนก่อน ก่อเต้าตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน วันนี้แม่ครัวเป็น แขกที่ รับเชิญมาจากช่องอะไรนะ
สาวหนองคายค่ะ
สาวหนองคายอ่ะ <laughs> ตอนนี้ช่องตัวเองยังไม่ได้มีคลิปอะไรเนาะ
ค่ะ
ก็มาอยู่นี่ก่อนนะ
ค่ะ
<laughs> อ่ะวันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
ผัดเผ็ดกบค่ะ
ผัดเผ็ดด้วยพริกแห้งนะ
ค่ะ
มันก็คือจะเรียกผัดเผ็ดหรือผัดกะเพราก็ได้แต่เราใช้พริกแห้งตำกับกระเทียมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันครับ คุณยายก็นั่งหันหลังให้อยู่ตรงนู้นนะครับ <laughs> กบเนี่ยเป็นกบที่เรา ไปทอดแหริมถนนกันมานะครับที่ว่าได้ปลาช่อนได้ ปลาหมอเทศได้อะไรกันมาครับเรา เอากบมาทำเมนูให้ชมกันวันนี้2ตัวก็ได้กระทะใหญ่ๆแล้วนะได้มื้อแล้วครับ เติมน้ำไปหน่อยๆครับ ต่อไปก็จะมาปรุงรสกันนะครับเปียวจะใส่
ราชาชูรสค่ะ
ราชาชูรส แล้วก็ตามด้วย
อันนี้เป็นรสราชา
รสราชารสหมูเนาะ
ค่ะ
สีเขียวใช่ไหม
ค่ะ
สปอนเซอร์ใจดีของเราครับ แล้วก็ตามด้วย
เหยาะน้ำปลา
แล้วก็เหยาะ
น้ำมันหอยค่ะ
น้ำมันหอย แล้วก็ตัดรสด้วย
น้ำตาลหน่อยค่ะ
นิดหน่อยเนาะ
ค่ะ
จากนั้นก็ผัดนะครับโอ้ยหอมหอม มือแม่ครัวก็จะหนักหน่อยนะครับ <laughs> จะแข็งแรงดีกว่ายายนะ ยายจะนิ่มนวลครับ อันนี้สไตล์ hardcore <laughs> จากนั้นใส่
พริกไทยอ่อนค่ะ
พริกไทยอ่อนนะ แล้วก็ตามด้วย
ใบกะเพรานิดหน่อยค่ะ
เป็นกะเพราหน้าฝนไม่ตกอะครับ มันจะเหลือแต่ยอดเล็กๆ อย่างเงี้ย หอมสุดๆเลย เป็นกะเพราเหี่ยนๆนะเนาะเปียว
ค่ะ <chuckles>
<laughs> แล้วก็ยังไงต่อครับ
คนค่ะ
ผัดเนาะ
ค่ะ
โอ้ยน่ากิน มันหอมครับ หอมมากๆ เสร็จเรียบร้อยนะ
ค่ะ
ผัดเผ็ดกบพริกไทยอ่อนใบกะเพราครับผม นี่ ตักราดเลยครับ คุณยายมาตอนจบใช่ไหม คุณยายมาปิดคลิปให้ใช่ไหม <laughs> ลองดูสิ เป่าเลยนะ เพิ่งเสร็จใหม่ๆเลย กบเนี่ยเราสับทั้งหนังเลยนะครับ ทั้งกระดูก
อืม อร่อยมาก <chuckles>
<laughs> สีหน้าของการทำเองมันก็จะดูแบบ โกหกไม่ค่อยจะเนียนนะ <laughs> ผัดเองก็ต้องอร่อยเนาะเปียเนาะ
ค่ะ
แล้วก็จะผัดแบบแห้งๆหน่อยเนาะ
ค่ะ
โอเค พอยัง
พอแล้วค่ะ
<laughs> งั้นเดี๋ยวให้เปียวปิดคลิปนะครับ เปลี่ยนคนปิดคลิปกระทันหันนะครับ เริ่ม
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับ
ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ เสียงเป็นอะไรอะฮะ <laughs> บ๊ายบายครับ